ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะได้มีการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อสมดีเด่นในการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นในการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะพร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลาค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะกล่าวว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นเสียสละในการทำงาน สามารถเข้าถึงประชาชนในชุมชน ช่วยให้ประชาชนสุขภาพดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อสมเป็นส่วนสำคัญของระบบสุขภาพปฐมภูมินะคะ เป็นกลไกในการเชื่อมโยงกับชุมชน เพื่อตอบสนองต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า จนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยชื่นชมประเทศไทยค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อสมดีเด่นจำนวน สี่สิบแปด ราย พร้อมกับมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อสมดีเด่นระดับชาติจำนวน สอง ราย มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อสมดีเด่นระดับภาคจำนวน หนึ่ง ราย และเกียรติบัตรนะคะสำหรับอสมดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่ สิบสอง จำนวน สาม ราย เกียรติบัตรนะคะสำหรับแก่อสมดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน แปด รายค่ะ และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะได้มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่อสมดีเด่นระดับโซนจำนวน สามสิบสี่ รายค่ะทางนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้ง สิบสี่ สาขาค่ะ